มาครับวันนี้กับรถยุโรปในงบแค่ 500,000นะครับแล้วบอกเลยว่าเป็นตัวขายดีที่สุดในคลาสของเขาด้วยใครกำลังจะเล่นรถยุโรปในงบประมาณนี้แนะนำลองดูคลิปนี้และคันนี้ก่อนถ้าพร้อมแล้วชมของกันได้เลยนะพี่นะนี่คือ Mercedes-Benz ครับเป็นเกรดรุ่น GLA 200 ที่ป้ายแดงขายกัน 2 ล้านกว่าบาทเลยนะพี่นะ2ล้านกลางถึง 2 ล้านปลายนะครับวันนี้ผมเอามาเสิร์ฟให้นะครับในราคา 540,000นี่คือปี 17 เป็น GLA 200 ครับเป็นเบนซ์ที่เป็นแฮชแบ็ก5ประตูเป็นไซส์มินิมอลนะครับไม่เล็กนะฮะแต่ว่าเป็นไซส์ที่เรียกว่าไม่ใหญ่จนเกินไปใครเพิ่งเริ่มเป็นรถคันแรกในงบ 500,000 บางทีดูซิตี้บางทีดูมาสด้าอยู่อย่างเงี้ยบางทีอาจจะดูเป็นรุ่นอื่นอยู่ก็ได้นะครับแนะนำลองดูแบบนี้ครับงบ 500,000นะฮะรถบ้านแท้ๆนะครับรับประกันให้ไม่ตัดต่อไม่มีความไม่จมน้ำไม่กอไมล์ผมเปิด 549 นะฮะดาวไม่ใช้คำไม่มีผ่อนไป 10,000 หลักร้อยครับ เอาง่ายๆครับมันคือราคาซิตี้ราคา Mazda 2 มันคือราคา Yaris ครับแต่วันนี้คุณได้เป็นเบนซ์ครับได้ GLA 200 ได้ในตัวที่เป็นแฮชแบ็ก5ประตูในเรื่องของความภูมิฐานมีครับสีขาวมุกเท่ากันทั้งคันนะฮะรถบ้านแท้บอดี้เดิมและซื้อรถยุโรปแบบนี้อย่าลืมเลือกซื้อเต็นท์ที่เขามีที่มาที่ไปของรถและมีการรับประกันหลังการขายที่ชัดเจนให้ด้วยนะอันนี้มีให้ครับซื้อสด VAT ไม่ได้เก็บนะฮะบริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศผมมีให้นะครับนี่คือ Benz GLA 200 ที่ขายอยู่ที่ 549,000 บาทด้านในยังใหม่ด้านในโคตรคลีนรับประกันบอดี้โครงสร้างให้นะครับบริการไฟแนนซ์มีให้ทั่วประเทศซื้อสดไม่มี VAT ไม่เก็บ VAT อยากดูรูปให้ทักเพราะคันนี้ไวแน่นอนจ้า